มาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นดูดข้าวนะครับ นะครับ เกี่ยวข้าวพี่น้องนะครับ เอาข้าวลง รถนะครับคุณผู้ชมขายข้าว อาจจะเป็นการดูดข้าวแล้วเอาไปขายเลยครับกันแบบนี้บ่ได้ใส่กระสอบเลย อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับ อืม เอาเอาไปขายเลยบ่ครับนี่ เอาไปขายหรือไปตากแดดก่อน
คนเอาไปตามครับเพื่อน
ว่า ฮะ
เอาไปไปเขา
โอ้บ่เอาบ่เอาบ่เอาไปขายบ่
บอกบอกมันหน่อย
มันหน่อยโพดบ่ โอ้แล้ว แล้วว่าได้หน่อยโพดแล้วว่า
ไปเพื่อนเราเรื่องตอนนี้หรอเอาไป
บ่
ไปไกล
อ๋อครับ เอาไปให้ไกล เพิ่นเพิ่นได้หน่อยนะครับคุณผู้ชมมื้อนี้เพิ่นมาดูดข้าว เพิ่นว่าได้ข้าวนิดเดียวเองเพิ่นว่า แล้วล่ะครับแป๊บเดียวได้นิดนึงครับคุณผู้ชม อ่ะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับบังเอิญมาพ้อเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่นี่ก็เลยเก็บ ภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับคุณผู้ชมครับ